รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับอาทิตย์ข่าวเด็ดกับไชยายิ้มนะครับสัปดาห์นี้เรามาเริ่มต้นโดยการ สนทนาสัมภาษณ์กับท่านรองศาสตราจารย์ดร.สมภพมานะรังสรรค์นะครับ เราจะเริ่มต้นในการสนทนาไม่สนทนาเรื่องโควิดนะครับเบื่อเหลือเกินเพราะว่ายังมีการแพร่ระบาดกันแล้วก็มีผู้เสียชีวิต ก็วันละ 20 30 ถึง 40 รายเนี่ยนะครับวันนี้เราจะเปิดฉากกันด้วยการสนทนาของการประชุมเรื่องของกลุ่มประเทศอุตสาหกรรมชั้นนำ7ประเทศหรือที่เรียกว่า G7 ที่เกิดขึ้นที่ประเทศสหราชอาณาจักรหรือประเทศอังกฤษนะครับซึ่งได้สิ้นสุดลงไปเมื่อวันที่ 13 มิถุนายนเนี่ยนะครับการประชุม G7 ก็มีทั้งแคนาดาฝรั่งเศสเยอรมนีอิตาลีญี่ปุ่นอังกฤษและก็สหรัฐอเมริกาแต่การประชุม G7 เนี่ยนะครับก็มีทั้งประเทศผู้นำสหภาพยุโรปคืออินเดียเกาหลีใต้แอฟริกาใต้และก็ออสเตรเลียแล้วก็มีการประชุมมีการออกแถลงการณ์ซึ่งเราจะสนทนากับท่านอาจารย์สมภพมานะรังสรรค์ในช่วงนี้ก่อนเนี่ยนะครับถึงผลการประชุมแล้วก็มีการแบ่งขั้วแล้วก็มีการหมายหัวทั้งจีนและรัสเซีย แต่การประชุมในครั้งนี้เนี่ยมีการประชุมทั้งในเรื่องของรัสเซียกับในประธานาธิบดีโจไบเดนกับ ประธานาธิบดีของปูตินก็ทั้งหวานและขมซึ่งมาฟังความคิดเห็นของท่านอาจารย์สมภพมานะรังสรรค์ที่อยู่ในสายกับเราแล้วนะครับสวัสดีครับท่านอาจารย์สมภพมานะรังสรรค์ครับ
สวัสดีครับ
ครับอาจารย์ครับการประชุมกลุ่ม G7 ที่ประเทศอังกฤษเนี่ยนะครับก็มีทั้งเรื่องของความท้าทายประเทศจีนซึ่งค่อนข้างจะเรียกว่าประเทศจีนเป็นหมู่บ้านกระสุนตกเลยเนี่ยนะครับทั้งทุกคนชี้เป้าไปที่ประเทศจีนเดี๋ยวเราจะสนทนากันโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของเรียกร้องเคารพสิทธิมนุษยชนที่มณฑลซินเจียงและฮ่องกงปัญหาโลกร้อนแล้วก็ชี้เป้าไปที่ประเทศจีนเช่นเดียวกันแล้วก็วัคซีน 1,000 ล้านโดสภาษีขั้นต่ำแล้วก็ไปพุ่งเป้าไปที่ประเทศรัสเซียการโจมตีทางไซเบอร์แล้วก็ยุติสงครามในเอธิโอเปียอาจารย์มองว่าการประชุม G7 ตรงนี้เนี่ยมันเป็นการที่เรียกว่า ทั้งหมดเนี่ยนะครับทั้งในกลุ่มประเทศสหภาพยุโรปแล้วก็ ทั้ง ญี่ปุ่นแล้วก็ประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยบวกกับเกาหลีใต้อินเดียและแอฟริกาใต้แล้วก็ออสเตรเลียเนี่ย ทำไมถึงเรียกว่าทุกฝ่ายเนี่ยค่อนข้างจะชี้เป้าไปที่ประเทศจีนมากที่สุดครับอาจารย์ครับ
ก็คงเกิดจากหลายๆสาเหตุนะฮะ
ครับผม
สาเหตุสำคัญก็คงมองว่าจีนเป็นคู่แข่งหรือว่าคู่ต่อสู้
อืม
รายที่ ฉกาจฉกรรจ์ที่สุดของบรรดาประเทศตะวันตก โดยเฉพาะอย่างยิ่งสหรัฐอเมริกา
อืม
นะฮะเพราะขณะนี้จีนได้ขึ้นมาเป็นคู่แข่งในแทบทุกมิติ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจ เรื่องของ ระบบการเงิน
ครับ
ที่จีนกำลังจะใช้ไอ้ดิจิทัลหยวนก็ดีอะไรก็ดีนะครับ
ใช่ครับ
และที่ข้อสำคัญคือเรื่องของเทคโนโลยี
อืม
นะครับเรื่องของ
อืม
IT เรื่องของ AI อะไรพวกนี้ นะครับ
ครับผม
แล้วก็รวมตลอดถึงการมีโครงการอย่าง One Belt One Road
อืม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 
นะฮะ ซึ่งก็จะเป็นเรื่องหนึ่งในที่มีการคุยกันค่อนข้างจะเยอะในเวทีของ G7 ครั้งนี้นะฮะ
ใช่ครับ
ก็กล่าวได้ว่าการประชุม G7 ครั้งนี้เราเรียกว่าเป็นเวที G7 ถล่ม G2
ใช่ G2 อืม G2 ก็คือ
G2 ก็ประกอบด้วยจีนกับรัสเซีย
จีนกับรัสเซียครับครับ
นะครับ ก็แต่ว่าจริงๆเท่าที่ประมวลดูเนี่ยมันก็เป็นการรวบรวมเอาข้อหา
อืม
หรือว่าการวิพากษ์วิจารณ์เดิมที่มีมาอย่างต่อเนื่องในช่วงที่ผ่านมา
ครับผม
นะครับเรียกว่าเป็นรวมมิตรหรือจับฉ่ายที่ใส่ในหม้อ
ครับ
รวมมิตรจับฉ่ายเก่าที่ใส่ในหม้อใหม่หรือว่าชามใบใหม่
อาจารย์เดี๋ยวอีกทีนะฮะเป็นอะไรนะฮะเป็นรวมมิตรจับฉ่าย
เป็น รวมมิตรหรือจับฉ่ายนะฮะที่ใส่ในหม้อใหม่แล้วก็ชามใบใหม่
เออ
นะฮะ
ครับ
ทำไมจึงกล่าวว่ามันกลายเป็นรวมมิตรหรือจับฉ่ายเก่าๆนะฮะก็เช่นอะไรครับ
<laughs>
ข้อกล่าวหาว่าด้วยของสิทธิมนุษยชนเรื่องซินเจียงก็ดีเรื่องฮ่องกงก็ดี
ครับผม
นะครับ
ครับ
เรื่องของ การต่อสู้ระหว่าง ฝ่าย ประชาธิปไตย
อืม
กับฝ่ายอำนาจนิยม
ครับ
ที่ ไปกล่าวหาว่าจีนกับรัสเซียเนี่ยเป็นอำนาจนิยมเป็น autocracy ไม่ใช่
ครับ
democracy
ฮะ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 
นะครับ แล้วก็เรื่องของไอ้ช่องแคบไต้หวันเรื่องของ การแข่งขันเรื่องการแจกจ่ายวัคซีนหรือว่าการทูตวัคซีน
อ่า ฮะ
นะครับ
ฮะ
เรื่องของ climate change
อืม
ความเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศโลกนะฮะ
ครับครับ
เรื่องของการก่อสร้าง infrastructure นะที่มีการเสนอโครงการที่มีชื่อว่า BBBW
ครับ
Build Back Better World นะครับ
ครับ
ก็คือ การทำให้โลกเนี่ยดีกว่าของเดิมนะครับ
อืมอืมอืม
อันนี้ก็คงจะเลียนแบบอย่างของนโยบายของประธานาธิบดีไบเดนเองที่ใช้กับสหรัฐอเมริกา
ครับ
ที่เขามีโครงการ Build Back Better นะฮะนี่เขาเติม
อืม
World เข้าไปด้วย
ครับผม
นะคือเชื่อมโยงไปสู่ขอบข่ายในระดับโลกด้วยนะครับ
ฮะฮะ
และขณะเดียวกันก็มีการกล่าวหาว่าจีนกับรัสเซียแต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งจีนเนี่ยนะครับเป็น
อืม
เป็น non market economy
อืม
เป็นเศรษฐกิจที่ไม่ได้ใช้ระบบตลาด
อืม
นะแล้วก็มีการเข้าไปแทรกแซงโดยรัฐอะไรต่างๆมากขึ้นอันนี้ก็ไม่รู้ว่าใครควรจะกล่าวหาใครนะครับ
ครับผม
เพราะเราเห็นว่าปีสองปีตั้งแต่ รัฐบาลชุดที่แล้วของสหรัฐอเมริกา
ฮะ
ที่นำโดยประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ย
ใช่ครับ
ก็มีโครงการไปนะครับก่อให้เกิดสงครามการค้าสงครามเทคโนโลยี
อา
สงครามการเงินนะครับ
ฮะฮะ
มีการขึ้นภาษีมีอะไรเยอะแยะมากมายมีการกีดกันไม่ให้จีนก็ไปลงทุนในสหรัฐอเมริกา
ครับ ครับ
นะครับหรืออะไรเยอะแยะมากมายเลยนะฮะ
ฮะฮะ
ครับซึ่ง
ที่
จีนเขาก็มีการดำเนินการในเชิงตรงกันข้ามเช่นบอกว่าแทนที่จะเป็นการจับคู่แบบทวิภาคีเนี่ย
ฮะ
ความร่วมมือในทางสากลในระดับพหุภาคีไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจสังคมการเมืองนะครับเป็นเรื่องที่น่าจะเป็น
อืม
ทิศทางพัฒนาการของโลกมากกว่า
ใช่ครับ
นะครับเหล่านี้เป็นต้นนะฮะ
ครับครับ
ครับ
ทีนี้อย่างงี้
ก็กล่าวได้เลยว่า3 วันของการประชุมเนี่ยก็คือ3 วันของการ
ประชุม G7
วิพากษ์จีนและรัสเซียแต่ว่า
ฮะฮะ
เน้นหนักๆก็คือไปที่จีนนะ ครับจีนนี่เรียกว่าอย่างที่อาจารย์บอกนะครับเป็นชมรมกระสุนตกนะ
ฮะ ฮะ
ครับ
<laughs> ทีนี้อย่างนี้ครับอาจารย์ครับการที่ ประเทศทั้งกลุ่ม G7 ทั้งหมดเนี่ยก็มีทั้ง ญี่ปุ่นมีทั้งอินเดียและเกาหลีใต้ด้วยเนี่ยนะครับก็เป็นถือว่าเป็นอยู่ในกลุ่มประเทศเอเชียเนี่ยถามว่าทั้งญี่ปุ่นก็ดีอินเดียก็ดีและเกาหลีใต้เนี่ยก็อยู่ในกลุ่มเอเชียเนี่ย ทำไมครับในกลุ่มประเทศอินเดียเนี่ย และก็ในกลุ่มทั้งญี่ปุ่นและเกาหลีใต้เนี่ยเขามองไม่ออกหรอครับว่าประเทศจีนเนี่ยวันนี้ก็ยืนเคียงบ่าเคียงไหล่มีประชากรทั้ง1,400 ล้านคนเนี่ยแล้วก็ทั้งหมดเนี่ยแม้กระทั่งประเทศสหรัฐอเมริกาประชากรเพียง360กว่าล้านคนเนี่ยจริงๆแล้วประเทศอเมริกาก็ถือว่าเป็นหัวหอกสำคัญแล้วก็มองจีนเนี่ยเป็นคู่แข่งที่สำคัญเนี่ยแล้วก็พุ่งเป้าไปถล่มประเทศจีนอย่างที่อาจารย์บอกว่ามันเป็นการรวมมิตรจับฉ่ายเนี่ยนะฮะแล้วก็ถล่มที่จีนเนี่ยอย่างประเทศรัสเซียเนี่ยก็ประธานาธิบดีโจไบเดนกับปูตินเนี่ยก็ความสัมพันธ์ก็เหมือนเรียกว่าอด ขมขมหวานหวานเนี่ยนะครับก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่แต่พุ่งเป้าไปที่ประเทศจีนเดี๋ยวจะมีคำถามต่อว่าจีนก็ต่อกลับกลุ่ม G7 เหมือนกันเนี่ยแต่ถามว่าทำไมครับอีกครั้งหนึ่งอินเดียญี่ปุ่นแล้วก็ทั้งประเทศเกาหลีใต้เนี่ยมองไม่ออกเลยครับว่าประเทศจีนเนี่ยเขาก็ยิ่งใหญ่พอสมควรครับอาจารย์ครับ
อ๋อครับผมคิดว่าจริงๆถ้าดูให้ลึกๆแล้วเนี่ย
อืม
เอกภาพในการประชุมครั้งนี้นะครับ
อืม
อย่าว่าแต่ประเทศที่ได้รับการเชิญเข้าไปสังเกตการณ์เลยนะฮะเช่นอย่างเกาหลีใต้ออสเตรเลีย
ถูก ครับ
หรือว่า
แอฟริ อินเดีย
อินเดียนี่นะครับถือว่าเป็น
ฮะ
observer แต่ว่าญี่ปุ่นก็เป็นสมาชิกประจำนะฮะตั้งแต่เริ่มต้นของการก่อตั้งตั้งแต่สมัย
ใช่ครับ
G5 ที่ซ้ำไป
อืม
นะที่เริ่มต้นในศตวรรษที่1970 กว่าๆนี่นะฮะนะครับ
ใช่ครับ
ครับแต่ว่าครั้งนี้แม้แต่ในกลุ่ม G7 หลักเองเนี่ยก็ไม่มีเอกภาพนะครับ
อืม
นะ ประเทศที่แพ็กกันแน่นหนา แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์จีนค่อนข้างจะเปิดเผยรุนแรงก็ประกอบด้วยสหรัฐอเมริกาอังกฤษและก็แคนาดา
ใช่ครับ
นะครับ แต่ว่าถ้าอีกฝ่ายหนึ่งนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเยอรมนีเนี่ยซึ่งก็ถือว่าเป็นพี่เบิ้มใหญ่ของใน
อืม
EU นี่นะครับ
อืม
ก็เรียกว่าออมชอมมากนะฮะก็กล่าวได้ว่าบางเรื่องก็อาจจะวิพากษ์วิจารณ์เช่นเรื่องของสิทธิมนุษยชนบ้างอะไรต่างๆบ้างนะฮะแต่เรื่องการค้าเรื่องอะไรต่างๆแล้วเนี่ยก็ปรากฏว่า
ครับผม
ผู้นำของเยอรมนีเองก็ค่อนข้างจะออมชอมมากเลย
อเมริกา อืมอืมอืม
นะก็บอกบางเรื่องก็ต้องสามัคคีกันต้องร่วมมือกันบางเรื่องก็อาจ จะแข่งขันกันนะฮะอาจจะต้องวิพากษ์วิจารณ์กันนะครับ
ครับ
นะหรือแม้แต่ฝรั่งเศสนี่นะครับ
อืม
มาครองเองก็ดีหรือว่าดากี้นะครับต้องเป็นนายกรัฐมนตรีของอิตาลีเนี่ยนะฮะ
ครับ
บอกว่าสามชาติเนี่ยก็ค่อนข้างจะตรงกันท่าที
อืมอืม
นะ จะได้ก็กล่าวได้เลยว่าการประชุม G7 ครั้งเนี่ยก็เรียกว่าไม่ได้มีเอกภาพอย่างเต็มที่นะฮะอย่างที่หลายคนมองว่าเอ๊ะเนี่ยเป็นเพราะว่าประเทศกลุ่มมหาอำนาจเหล่านี้ ซึ่งมี GDP รวมกันเนี่ยก็ร่วม 50% ของโลกนี่นะ
ครับ
ครับ จะไป วิพากษ์วิจารณ์นะฮะหรือว่ากล่าวหาจีนแต่ฝ่ายเดียวหรือเปล่านะครับ
อืม อืมอืมอืม
เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเราก็จะเห็นแหละว่าประเทศต่างๆ หลาย ๆ ประเทศเนี่ยก็มีการค้าขายกับจีน มีการเข้าไปลงทุนในจีนเนี่ยมหาศาลเลยนะฮะตัวอย่างเช่นเยอรมนีนะครับ
ใช่ ใช่ครับครับ ครับ
ญี่ปุ่นด้วยนะเกาหลีใต้ด้วยอะไรต่างๆที่เป็นต้นนะฮะ
อืม อืม
นะครับครับฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นแหละว่าอย่างกรณีของประเทศที่ได้รับเชิญเข้าไปเนี่ยนะฮะ
อืม
อย่างเกาหลีใต้เนี่ยผมคิดว่าเขาส่งกันท่าทีเป็นพิเศษเลย
อืม
ญี่ปุ่นอาจจะมีความเปิดเผยหน่อยในแง่ของปัญหาเรื่องของทะเลจีนตะวันออกนะครับ
ถูกต้องฮะ
เรื่องของช่องแคบไต้หวัน หรือว่าเรื่องของทะเลจีนใต้เรื่องอะไรพวกนี้นะฮะนะครับ
ฮะ
แต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ยก็ถ้าเรื่องเศรษฐกิจแล้วเนี่ยก็ไม่ได้พูดถึงเยอะนะฮะอินเดียเองก็ค่อนข้างจะ passive พอสมควรนะไม่ได้ออกมา
แสดงท่าที
แสดงท่าทีที่ชัดเจน
อืมอืม
แล้วก็ข้อสำคัญคือผู้นำของอินเดียไม่ได้ไปร่วมด้วยไงฮะนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ก็ด้วยปัญหาภายในอินเดียเองที่ยังหนักหน่วงเรื่องของโควิดเรื่อง
ถูกต้อง
ของอะไรต่างๆพวกนี้นะครับนะฮะ
ครับครับ
ครับนะ
อาจารย์กำลังพูดว่าแม้กระทั่งเรียกว่าดูท่าทีแล้วเนี่ยทั้งเจ็ดประเทศเนี่ยแล้วก็มีประเทศที่ร่วมสังเกตการณ์เนี่ย ความเป็นจริงแล้วเนี่ยคือไม่ได้ทั้งหมดเนี่ยที่7ประเทศเนี่ยไม่ได้มีเอกภาพในการที่จะให้ประเทศจีนเป็นประเทศกระสุนตกหมายว่าจะเป็นทั้งฝรั่งเศสประเทศเยอรมนีเนี่ยแล้วก็ประเทศอิตาลีเนี่ย คือยังไม่ค่อยที่จะร่วมไม้ร่วมมือกับประเทศสหรัฐอเมริกาในการถล่มประเทศจีนถูกต้องใช่ไหมครับขอเน้นย้ำตรงนี้
อ๋อใช่ครับใช่ครับนะฮะแล้วข้อสำคัญครั้งนี้ก็อาจจะ
อืม
บางเรื่องก็มีท่าทีก็คงจะเกรงใจประธานาธิบดีไบเดนด้วย
อืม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 
นะฮะเพราะไบเดนจะเป็นผู้นำใหม่ของสหรัฐอเมริกาแล้วก็เป็นผู้ใหญ่นะฮะหรือว่าคร่ำหวอดทางการเมือง
ครับ
แล้วก็มีท่าทีที่แตกต่างกับทรัมป์อย่างสิ้นเชิงเลยนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ฉะนั้นแล้วเนี่ยไอ้ความยอมรับนับถือของสากลที่มีต่อไบเดนก็คงมีมากกว่ากรณีของโดนัลด์ทรัมป์เองนะครับนะ
อืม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 
แต่ว่ายังไงก็ตามเราก็จะเห็นแหละว่า หลายประเทศเนี่ยเพราะว่าเยอรมนีเนี่ยนะครับ เมอร์เคิลเนี่ยนะครับ Passive อย่างสิ้นเชิงนะเขารู้เลยว่าเขา
ใช่
จะไปวิพากษ์วิจารณ์ในจุดไหนนะฮะแล้วก็ขณะเดียวกันต้องไปออมชอมสามัคคีในจุดไหนแม้แต่ต่อรัสเซียเอง
อืม อืมอืม
เพราะอย่างที่เรารู้ว่าเยอรมนีเองเนี่ยก็พึ่งพาพลังงานจากรัสเซียเนี่ย
ถูกต้องฮะ
เช่นท่อแก๊สธรรมชาติเนี่ยนะที่ผ่านยูเครนมาเนี่ยมากมายมหาศาลเลยนะฮะในแต่ละปีเนี่ย
อา ครับ
เรียกได้เลยว่าถ้าไม่มีท่อแก๊สไม่มีน้ำมันจากรัสเซียมาหล่อเลี้ยงเนี่ย
ประเทศรัสเซีย ฮะ
นะครับผมว่า หลายๆภูมิภาคของเยอรมนีเนี่ยคงไฟคงดับกันทั่วหน้าเลยนะฮะเพราะพลังงานไม่เพียงพอใช้นะฮะครับนะ
พูด ถ้าพูดกันอย่าง ฮะฮะ ถ้าพูดอย่างภาษาง่ายๆเนี่ยก็หมายความว่าในกลุ่มประเทศ
ครับ
G7 เนี่ยแต่ละคนก็เคี่ยวลากดินกันทั้งนั้นทางการเมืองแล้วก็รู้จักความสัมพันธ์ระหว่างประเทศต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันทีเนี้ยกลับมาดูของประเทศจีนเนี่ยประเทศจีนก็พอสมควรเนี่ยนะครับเรียกว่าออกแถลงการประณาม การประชุมสุดยอดผู้นำ G7 แล้วก็ค่อนข้างจะพุ่งเป้าไปที่ประเทศสหรัฐอเมริกาถึงเรื่องของการกล่าวหาประเทศจีนในเรื่องของชนกลุ่มน้อยในเขตซินเจียงการเคลื่อนไหวประชาธิปไตยในเรื่องของฮ่องกงขณะที่ประธานาธิบดีโจไบเดนเนี่ยนะครับเรียกร้องให้จีนเนี่ยเริ่มดำเนินการอย่างมีความรับผิดชอบในการในเรื่องบรรทัดฐานด้านสิทธิมนุษยชนและจีนก็ตอบโต้อย่างโกรธเกรี้ยวเนี่ยนะฮะและที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะครับจีนก็ตอบโต้บอกว่ากลุ่ม G7 เนี่ยฉวยโอกาสในประเด็นในเรื่องของซินเจียงในเรื่องของฮ่องกงและที่สำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของใส่ร้ายป้ายสีในเรื่องของโควิด -19 บอกว่าผลประโยชน์ของจีนเนี่ยถูกละเมิดแล้วก็เรื่องวัคซีนเรื่องภาวะโลกร้อนในเรื่องของอู่ฮั่นเนี่ยบอกว่าองค์การอนามัยโลกเนี่ยส่งเข้ามาคณะผู้เชี่ยวชาญมาสืบสวนสอบสวนแล้วบอกว่ายังไม่ได้ผลพิสูจน์จริงๆเลยว่าไวรัสโคโรนาเนี่ยมันเกิดจากประเทศจีนยังสอบสวนยังไม่เสร็จเนี่ยแต่ทำไมมาชี้นิ้วว่าประเทศจีนเนี่ยที่อู่ฮั่นเนี่ยเป็นต้นเหตุเนี่ยจีนตอบโต้อย่างทันท่วงทีเนี่ยจีนแสดงท่าทีอะไรครับถึงได้เรียกว่าตอบโต้อย่างนั้นเนี่ยหรือว่าเป็นท่าทีของความเรียกว่าฉันไม่ได้อะไรเลยแล้วก็มาล่วงละเมิดเหล่านั้นเนี่ยแล้วก็นัยยะสำคัญก็คือว่าเฮ้ยอยู่อเมริกานะอย่ามาก้าวล่วงมา แสดงท่าทีชี้ว่าประเทศฉันเนี่ยเป็นประเทศที่สร้างทั้งเรื่องของการละเมิดสิทธิมนุษยชนเรื่องวัคซีนเรื่องปัญหาโลกร้อนเนี่ยแสดงท่าทีแบบนั้นเนี่ย เพื่อต้องการเรียกว่าฉันก็มีศักดิ์ศรีเหมือนกันถูกต้องไหมครับอาจารย์ครับ
ด้วยครับแล้วก็จีนคงจะมองเห็นว่าหลายเรื่องเนี่ยมันเหมือนแผ่นเสียงตกร่อง
อืม
นะครับ ก็เพราะเป็นเรื่องเดิมๆที่กล่าวหากันมาอย่างยาวนานพอสมควร
อืม
แต่จีนเขาก็เลยโต้กลับไงฮะบอกเนี่ย 4-5 เรื่องที่คุณควรจะให้ความสำคัญนะ
อืม
ตัวอย่างเช่นกรณีของไอ้โควิด -19 ที่ยังระบาดอย่างกว้างขวางเนี่ย
ครับ
นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในหมู่ประเทศกำลังพัฒนาและด้อยพัฒนาทั้งหลายเนี่ยทำไมไม่มาร่วมด้วยช่วยกัน
เออ
นะครับเพื่อหาทางที่จะควบคุม การระบาดนะครับมีการแจกจ่ายวัคซีนเนี่ยที่ทั่วถึงนะครับไม่ใช่ประเทศพัฒนาแล้วที่ร่ำรวยมีเงินเยอะเนี่ยก็ไปกว้านซื้อ
<chuckles>
วัคซีนไปกักตุนเอาไว้จนกระทั่งเสียหายนะครับไม่ทันใช้นะฮะหมดอายุไปซะก่อนก็มีใช่ไหมครับอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้น
ครับ ฮะ ครับ
และขณะเดียวกันเนี่ยจีนก็บอกเนี่ยหลายๆเรื่องที่เป็นประเด็นโลกเนี่ยเรื่องของไอ้ climate change โลกร้อนเนี่ย
อืม
มันไม่ใช่ปัญหาของประเทศใดประเทศหนึ่งนะมันเป็นปัญหาร่วมกันของโลก
ครับผม
จะต้องเกิดเรียกว่าการสามัคคี
อา
ร่วมมือกันในระดับโลกถึงจะแก้ไขปัญหาได้
ครับ
และข้อสำคัญก็คืออะไรครับเขาบอกเนี่ยไอ้หลังจากโควิด -19 แล้วเนี่ย
อืม
จะทำให้เศรษฐกิจฟื้นตัวอย่างทั่วหน้าได้อย่างไรนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศส่วนใหญ่ของโลกนี้นะครับซึ่ง
อืม อืม
จำนวนมากมายก็เป็นประเทศยากจนนะครับ สิ่งเหล่านี้ต่างหากที่คุณจะต้องมาร่วมกันคิด
อืม
ร่วมกันกอบกู้โลกให้ฟื้นตัวขึ้นมาใหม่แล้วก็ร่วมกันตระหนักนึกว่าภัยคุกคามของโลกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไอ้ โรคระบาดระดับโลกคือ pandemic ก็ดีนะครับ
ใช่ครับ
เรื่องของ climate change ก็ดีเรื่องอะไรต่ออะไรเยอะแยะมากมายก็ดีเนี่ย
อืม อืม
โอ้โหมันเป็นสิ่งที่โลกสามารถร่วมมือกันได้เยอะแยะมากมายแต่ว่า
ครับ
เราจะเห็นว่าขณะนี้มันก็แทนที่จะร่วมมือกันมันก็เกิดสภาวะเกทับบับแหลกนะฮะ
ครับครับครับ
คุณแจกวัคซีนแค่นี้ฉันต้องแจกมากกว่าคุณอะไรเหล่านี้เป็นต้นนี่นะฮะนะครับอย่างที่เห็นอยู่นี่นะครับมันก็เลยทำให้เกิดการแข่งขันกันแทนที่จะร่วมมือกัน
<chuckles> ครับ ใช่ครับครับใช่ครับ
นะครับ ต่อสู้กันอย่างค่อนข้างจะเป็นรูปธรรมนะฮะครับ
พูดประครับพูดประเด็นง่ายๆก็คือว่าจีนก็เรียกว่าก็ไม่ยอมที่จะลดราวาศอกให้กับประเทศในกลุ่ม G7 โดยเฉพาะยิ่งก็ชี้นิ้วพุ่งเป้าไปที่ประเทศสหรัฐอเมริกาก็น่าที่จะเรียกว่ามาสร้างความแบ่งแยกน่าจะร่วมมือกันในการสร้าง New Normal ในเรื่องของการ เรื่องของที่จะเรื่องปัญหาโลกร้อนเรื่องของการแก้ไขและสร้างสภาวะเรื่องการเมืองเรื่องสังคมเรื่องเศรษฐกิจของโลกต่อไปนะครับอาจารย์จะมีอะไรปิดท้ายไหมครับในเรื่องของการจะประชุม G20 ในอนาคตข้างหน้า
ผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่โลกอยากจะเห็นก็คือ การอยู่ร่วมกันนะครับโดยถึงแม้ว่าระบบมันต่างกันเนี่ย
อืมอืม ครับ
ระบบการเมืองที่ต่างกันระบบการปกครองที่ต่างกันระบบเศรษฐกิจธุรกิจที่อาจจะต่างกันบ้างเนี่ยแต่ว่ามันสามารถมีสิ่งที่เรียกว่าเป็น
อืม ครับ
coexistence ได้
อา
นะครับแต่ขณะนี้
ฮะ
ดูไปถึงว่ามหาอำนาจโลกเนี่ยจะไม่ได้คำนึงถึงเรื่องการอยู่ร่วมกันแต่ว่าพยายามที่จะนะครับ ต่อสู้แข่งขันแต่ช่วงชิงพื้นที่ของตนให้ขยายตัวเพิ่มมากขึ้น
อืม
กลายเป็นการเผชิญหน้ากันที่ดูเหมือนว่าจะขยายตัวเพิ่มมากขึ้น
ครับ
จนกระทั่งบางคนเกรงว่าเรื่องของสงครามเย็นเนี่ยระลอกใหม่กำลังจะกลับคืนมานะครับซึ่งโลกปัจจุบันนี้มันก็มีปัญหาเยอะแยะมากมายอยู่แล้วนะครับ
อืมอืมอืม ถูกต้องครับครับ
เราถ้ามหาอำนาจโลกเนี่ยมีท่าทีแบบนี้ก็คงทำให้ประเทศอื่นๆเนี่ยนะครับต้องตกบันไดพลอยโจรติดร่างแหตามไปด้วยนะครับ
อืมอืมอืมครับครับครับเอาละครับขอบพระคุณท่านอาจารย์สมภพมานะรังสรรค์มากเลยครับ
ครับยินดีครับครับสวัสดีครับ
ครับขอบพระคุณครับครับนั่นเป็นการสนทนาพูดคุยแนวความคิดนะครับของท่านรองศาสตราจารย์ดร.สมภพมานะรังสรรค์อธิการบดีสถาบันปัญญาภิวัฒน์นะครับในเครือ
ครับ
CP ครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับไปสนทนาประเด็นเล็กๆน้อยๆของข่าวอาทิตย์ข่าวเด็ดกับไชยายิ้มครับพักสักครู่ครับ มาติดตามประเด็นข่าวเด็ดๆนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มี สถานที่ประกอบการทั้งหมดทั้ง 5 แห่งนี่นะครับไม่ว่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์สถานพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นนะครับสวนสาธารณะก็เปิดใช้กันแล้วเนี่ยนะครับคลินิกเวชกรรมเสริมความงามมาตรการป้องกันโควิดนะครับแล้วก็ในเรื่องสถานประกอบการเพื่อสุขภาพเฉพาะกิจการเพื่อสุขภาพและนวดฝ่าเท้าเท่านั้นเนี่ยนะครับนวดแผนโบราณยังไม่นวดทั้งหมดเนี่ยนะครับร้านทำเล็บทั้งหลายต้องสวมหน้ากากอนามัยแต่ห้ามนวดหน้าอย่างเด็ดขาดเนี่ยนะครับถ้าร้านประกอบการทั้งหลายถ้าทำผิดกฎหมายก็จะต้องมีคำสั่งปิดไปก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับ อย่างไรก็ตามโรงเรียนก็เปิดกันแล้วเนี่ยนะครับทั้งหมดทั่วทั้งประเทศนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการที่บอกว่าปิดสอนออนไลน์ก็เรียกว่าให้มีการเปิดกันทั้งหมดเนี่ยนะครับทั้งหมดเปิดแล้วประมาณเกือบ 20,000 โรงเรียนเนี่ยนะครับ วันที่ 14 มิถุนายนก็เปิดกันแล้วนะครับ คณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐานและคณะกรรมการโรงเรียนอาชีวศึกษาเปิดกันทั่วทั้งประเทศกันไปที่เรียบร้อยแล้วแต่ก็ยังค่อนข้างจะฉุกละหุกกันพอสมควรเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามนักศึกษาต้อง บรรดาเด็กนักเรียนทั้งหลายต้องสวมหน้ากากอนามัยต้องล้างมือด้วยแอลกอฮอล์และก็จะต้องเว้นระยะกันเช่นเดียวกันเนี่ยนะครับ อย่างไรก็ตามมีการพบเชื้อสายพันธุ์ใหม่เนี่ยนะครับ ท่านนายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภาคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลอัปเดตสถานการณ์นะครับบอกมี4สายพันธุ์ใหม่ได้แก่สายพันธุ์อัลฟานะครับแพร่ระบาดเร็วจากจุดกลายพันธุ์แพร่ระบาด50ประเทศทั่วโลกจะพบในประเทศอังกฤษนะครับสายพันธุ์นี้ยังกลายพันธุ์อีกหลายจุดสายพันธุ์ที่2สายพันธุ์เบต้านะครับเป็นเช่นเดียวกันสายพันธุ์อัลฟากระจาย20ประเทศทั่วโลกและกลับไปที่อังกฤษนะครับก็อาจจะเป็นไวรัสที่หลุดไปสายพันธุ์ที่3สายพันธุ์เดลต้าแพร่ระบาดสายพันธุ์จากอัลฟาจุดกลายพันธุ์และกำลังแพร่ระบาดอย่างเร็วในประเทศอังกฤษนะครับสายพันธุ์ที่4สายพันธุ์แกมมามีจุดกลายพันธุ์เหมือนสายพันธุ์ที่2สายพันธุ์แรกและแพร่ระบาดเร็วอย่างรวดเร็วเนี่ยนะครับกว่า10ประเทศรวมถึงสายพันธุ์อังกฤษและสายพันธุ์กลายพันธุ์ใหม่นะครับ จะเห็นได้ว่าประเทศอังกฤษนั้นเนี่ยโอ้โหแทบจะมีครบทุกสายพันธุ์และสายพันธุ์ที่เกิดขึ้นในอังกฤษเองและสายพันธุ์อื่นๆที่เข้าไปเพิ่มก็ต้องระมัดระวังกันเนี่ยนะครับใครที่ฉีดวัคซีนก็พยายามฉีดให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้และต้องระมัดระวังตัวนะครับ สมาคมภัตตาคารไทยขอให้ท่านนายกรัฐมนตรีขยายระยะเวลาเปิดภัตตาคารร้านอาหารจาก3 ทุ่มไปจนถึงสัก5 ทุ่มหรือสักเที่ยงคืนแล้วก็ขอให้นั่งดื่มแอลกอฮอล์กันได้ ส่วนบรรดาผับบาร์คาราโอเกะทั้งหลายเนี่ยนะครับพอยังไม่สมควรที่จะต้องเปิดนะครับและท่านนายกรัฐมนตรีได้ออกแถลงการเมื่อวันพุธที่ผ่านมานะครับได้บอกว่านับจากนี้เป็นต้นไปจะอีกประมาณ120 วันนะครับที่จะเปิดประเทศกันได้แต่ก็ต้องมีอัตราความเสี่ยงถ้าจุดไหนถ้ายังไม่พร้อมที่จะเปิดเนี่ยก็ไม่สมควรที่จะต้องเปิดนะครับท่านก็จะรับผิดชอบกับปัญหาทั้งหมดนะครับก็ท่านก็บอกว่าท่านก็เหนื่อยและรับผิดชอบกับพี่น้องประชาชนทั่วทั้งประเทศแล้วเรื่องวัคซีนเนี่ยก็จะพยายามฉีดให้ทั้งหมดทั่วทั้งประเทศภายในสิ้นปีนี้แล้วก็ภายในปีหน้าทั้งหมดเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ท่านก็ให้ความรับผิดชอบแล้วก็ดูแลพี่น้องประชาชนทั้งหมดทั่วทั้งประเทศเนี่ยนะครับก็คงจะต้องเป็นเรื่องที่น่าเห็นอกเห็นใจท่านนายกรัฐมนตรีที่ในฐานะเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศแล้วก็เป็นประธานของสบค ก็น่าเห็นใจนะครับและในขณะเดียวกันเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมามีการประชุมของคณะกรรมการบริหารพรรค นะครับที่จังหวัดขอนแก่นก็เราอัดเทปกันในช่วงของหัวค่ำวันพฤหัสบดีนะครับก็ยังไม่ทราบว่าใครจะได้รู้สึกว่าท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า อาจจะได้เป็นเลขาธิการพรรคของพรรคพลังประชารัฐหรือคุณอนุชานาคาสายอย่างรักษาการในตำแหน่งเดิมก็เป็นได้ซึ่งยังไม่ทราบนะครับในวันนี้ซึ่งออกอากาศวันอาทิตย์ก็คงต้องติดตามกันต่อไปนะครับมาดูข่าวเด็ดๆกันบ้างเล่นๆเนี่ยนะครับก็ไม่ถือว่าไม่เล่นนะครับถือว่าเป็นการก่อคดีที่จังหวัดกระบี่นะครับตำรวจที่กระบี่ซึ่งเป็นตำรวจน้ำรวบแล้วหนุ่มสองหนุ่มยิงฉลามว่อน ซึ่งในโซเชียล TikTok นะครับโพสต์คลิปขณะที่กลุ่มชายฉกรรจ์ สองท่านนะครับก็คือนายอลงกรณ์ชนถี่หรือคุณดิ่งอายุ30 ปีแล้วก็นายประกายอุ๋ยวงอายุ26 ปีนะครับ ได้มีการ ใช้ปืนยิงฉลามที่ว่ายเข้ามาใกล้เรือแล้วลากขึ้นเรือนะครับโพสต์ Facebook ภาพฉากฉลามอีก3ตัวนะครับ ลงบนเรือบนโซเชียลทำให้โลกออกมาวิพากษ์วิจารณ์ถึงพฤติกรรมมีการแชร์ไปจำนวนมากเจ้าหน้าที่บอกว่า ในเขตน่านน้ำเนี่ยนะครับมีเอาเรือเอาปลาฉลามลงไปนะครับแล้วก็ไม่ทราบว่าเพื่อนถ่ายบอกว่าตกขึ้นมาได้แล้วก็ปรากฏว่าปลาฉลามก็ยังดิ้นดิ้นดิ้นอยู่แล้วก็เอาปืนนั้นยิงปลาฉลามเนี่ยนะครับก่อให้เกิดพฤติกรรมที่ปรากฏขึ้นมาก็กระจายไปทั่วยังเห็น ปลาฉลามยังดิ้นดิ้นอยู่เนี่ยนะครับก็ถูกใช้ปืนยิงขึ้นมาก็ถือว่ากระทำการผิดกฎหมายนะครับก็คงจะต้องถูกดำเนินคดีครับเอาละครับวันนี้อาทิตย์ข่าวเด็ดกับไชยายิ้มเท่านี้ก่อนนะครับขอบพระคุณบรรดาสปอนเซอร์ทั้งหลายที่สนับสนุนรายการอาทิตย์ข่าวเด็ดกับไชยายิ้มครับวันนี้เท่านี้ก่อนนะครับพบกับผมใหม่วันอาทิตย์หน้าลาไปก่อนครับสวัสดีครับ